สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพบกับช่องนุ้ยซ่าพาแซ่บอีกคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้นุ้ยบ่ได้มาพามาแซ่บพี่น้อง แต่ว่าพามาชมความสวยความงามความเป็นสิริมงคลนะคะ นี่เลย ต้นกวักมรกต กวักมรกตเป็นพืชมงคลนะคะ นี่ ถ้าอ่า สมัยโบราณคนโบราณเพิ่นบอกว่า ถ้ากวักมรกต มีลำต้นที่สมบูรณ์ และก็มีใบ ครบสิบเก้าใบ หรือยี่สิบเอ็ดใบ จะเฮ็ดให้มีโชค จะมีโชคมีลาภเข้ามาว่าซั่นว่า มาที่นี่เบื้องต้นนี้ที่คัดสรรมาเลือกมาปลูกพี่น้อง นับแล้วปกติเนี่ยมันเขาจะออกดอกเขาเอ้ยไม่เขาจะออกใบเว้าผิด เขาจะออกใบเป็นคูแม่นบ่ค่ะ เป็นคูเป็นคูเด้พี่น้อง ธรรมดานี่ก็จะเป็นแบบนับแล้วก็สิลงเลขคู่แม่นบ่ค่ะ แต่ พิเศษก็คือนี่เลยสำคัญมาเบิ่งนำกันพี่น้อง สองนับไปนำกันค่ะ สี่หก แปดมึงเด้อ สองสี่หก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ยพี่น้อง แล้วปลูกแล้วบ่แม่นว่างมงายเดะค่ะ ได้โชคอีหลีพี่น้อง อัน ผู้ใดอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่น ซื้อหวยถูกหวยถูกหยังนั่น ลอตเตอรี่ สองโต สามโตก็ว่าไป เข้าอีหลีเดะพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิมีต้นอีกอันหนึ่งที่สิพาพี่น้องไปเบิ่งเด้ออันนั้นก็เป็นต้นให้โชคคือกันเด้อค่ะ แต่ตัวนี้นี่ เอกลักษณ์ของเขานี่สิ ส่วนใบกับส่วน ลำต้นเบิ่งพี่น้อง เบิ่งลำต้นเขา สวยเบิ่งพู้นเป็นลำขึ้นมาเนาะ แล้วก็เป็น นี่เลย ลักษณะใบจะเป็นเงา จะเป็นมันนี่เห็นปะ มัน เป็นมันเป็นมันเบิ่งงามๆพี่น้องเป็นมันบัดนี้เป็นเงาดีดีเด้ อันนี้เพิ่นถืกน้ำดอกนี่รดน้ำมื้อเช้านี่ รดน้ำทุกเช้า เหลือแต่สิใส่ปุ๋ยพี่น้องเดี๋ยวทันได้ใส่ปุ๋ยเพิ่น นี่ แล้วก็อีกต้นนี้ ยี่สิบเอ็ดใบนะคะนี่สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดใบ นี่ ได้มาคู่หนึ่งพี่น้องสองต้น ประทับใจมากชอบมากตรงที่เสน่ห์เขาอยู่ที่ใบ กับลำต้นเขาก็ สวย มึงสามารถเอาไปจัดช่อเป็นช่อดอกไม้ก็ได้เด้พี่น้องนี่ ทำเป็นช่อดอกไม้แบบใส่ดอกไม้ต่างๆ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสริมโอ้สวย นี่แหละค่ะ พามาชมกวักมรกตสวยๆ เดี๋ยวถ่ายภาพกันแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ จังไหนยังสิได้มุมงามเนาะ ปึ๊บ เบิ่งลำต้น ปลูกง่ายๆพี่น้องก็คือผสมดินธรรมดาแล้วก็ อ่า ดิน ไอ้ ดินจากหลังบ้านนี่แหละค่ะ แล้วก็มีปุ๋ย พวกแกบ พวกกาบบักพร้าวเด้อพี่น้อง พวกกาบบักพร้าว พวกแกบ พวกไม้ใบไม้แห้งจั่งซี้ค่ะ ผสม โอ้ สวยสวยสวย แล้วก็มีต้นอื่นๆอีกอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้คือวันนี้เรามานำเสนอกวักมรกตนะคะ นี่เลย จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อกลับมาแล้วค่ะ อันช่วงว่างหันนั้นพอดีอุบัติเหตุนิดนิดหน่อยค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็คือกลับมาแล้ว ก็จะมาทำรายการต่างๆ บ่ว่าสิเป็นให้แนวทาง อ่า ตัวเลขที่เคยให้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปกินบ้าง แล้วก็พวกต้นไม้พวกสถานการณ์ต่างๆนี่แหละค่ะ อันใดสวยๆงามๆก็สินำมาเสนอสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ